สุดอาลัยหมอปอเสียชีวิตปริศนาทั้งที่ก่อนหน้าแข็งแรงดีเผยเหตุสงสัยเป็นเรื่องราวสุดเศร้าที่กำลังถูกพูดถึงหลังจากมีผู้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์แสดงความอาลัยต่อการจากไปของหมอปอหรือพทป.กันสุดาวิชัยศึกแพทย์แผนไทยประยุกต์โดยได้ระบุข้อความว่าหลายคนถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมอปอ สิบเจ็ดธันวาคมหกสี่ ปอมีไข้หนาวสั่น สามสิบแปด บวกกินยาพักที่บ้านที่พริ้ว สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมหกสี่ นอนพักที่บ้านตรวจ เอ ที เค ตลอดผลเป็นลบแต่มีไข้สูงกลางคืนเกือบ สี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมหกสี่ พาไปตรวจโควิด อาร์ ที พี ซี อาร์ ตรวจแลบเจาะเลือดหาสาเหตุไม่พบโรคไม่เจอต้นเหตุอาการ ยี่สิบสาม ธันวาคมหกสี่ ไข้สูง สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า บวกตอนตีสองเลยพาไปแอดมิดโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมหกสี่ แอดมิดด้วยไข้สูง สามสิบแปด บวกตลอดกินยาก็ลดโดนเจาะเลือดจนร้องไห้ก็ยังไม่เจอสาเหตุของโรคบ่นอย่างเดียวอยากออกมาข้างนอกในโรงพยาบาลอึดอัด ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคมหกสี่ ไข้เริ่มลดขอกลับไปพักฟื้นที่ราชบุรีพ่อปอมารับกลับ สามสิบถึงสาม มกราคมหกห้า พักฟื้นที่บ้านราชบุรี สี่ มกราคมหกห้า ปอพิมพ์มาบอกว่ามีไข้ความดันตกแอดมิดโรงพยาบาลราชบุรีอาการปอทรุดลงเรื่อยๆ ห้า มกราคมหกห้า ปอเงียบหายไปเลย หก มกราคมหกห้า ทราบข่าวจากพ่อปอว่าปอมีภาวะหัวใจหยุดเต้นปั๊มหัวใจไปหลายรอบแต่ก็กลับคืนมาทุกรอบแต่หมอแจ้งว่าสมองขาดเลือดแล้วร่างกายไม่ตอบสนองอยู่ด้วยเครื่องและ เจ็ด มกราคมหกห้า ปอไม่ตอบสนองเพิ่มเติมช่วงบ่ายปอจากไปอย่างสงบก่อนหน้านี้ปอแข็งแรงมาตลอดมีปัจจัยเดียวคือวันที่ เจ็ด ธันวาคมหกสี่ ปอไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สามหลังจากนั้นก็มีอาการวันที่ สิบเจ็ด ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือไม่แต่แพทย์ก็ยังไม่ได้ระบุสาเหตุเสียชีวิตที่ชัดเจนไม่ได้ติดเชื้อไวรัสอื่นใดเลยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ